ว่าแต่ตกลงว่าเป็นแฟนกัน หรือว่าเป็นเพื่อนกัน บอกแม่มาซะดีนะบีเวอร์ แม่อย่าถามดังดิ คือผมกับลูลี่เป็นเพื่อนกัน อืมทำไมลูลี่ไปเปลี่ยนชุดนานจัง หาชุดแม่ฉันไม่เจอหรือเปล่าเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอไปดูหน่อยสิ ลูลี่นี่เธอเปลี่ยนชุดเสร็จหรือยัง ลูลี่ โอ้โห จะบอกว่าเสื้อผ้า แม่ของนายทำไมถึงเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าแม่ของนายต้องเป็นคนที่แต่งตัวเก่งแน่ๆเลยเนี่ย มีแต่เสื้อผ้าสวยๆแพงๆทั้งนั้นเลย ฉันเชื่อแล้วแหละว่าแม่นายคงจะรวยจริงๆ เฮ้ย ลูลี่เสร็จหรือยัง เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วบีเวอร์เสร็จแล้ว ฉันแต่งตัวเสร็จแล้วบีเวอร์ฉันแต่งตัวเสร็จแล้ว อ้าวเข้ามาได้สิ เข้ามาได้เลย เฮ้ยโอเค อ้าว นี่เธอ เธอเอาชุดแม่ฉันมาใส่ใช่ไหมฉันบอกแล้วว่าเธอใส่ชุดแม่ฉันได้โว้ว่าแต่เธอเนี่ยหุ่นเดียวกับแม่ฉันเลยนะเนี่ย นี่ฉันถามหน่อยสิบีเวอร์ แม่ของนายเนี่ยอายุเท่าไหร่หรอทำไมแต่งตัวดูแบบว่าวัยรุ่นจังอะเนี่ยชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอะเมื่อกี้ฉันไปเปิดดูมาเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น แม่ฉันน่ะอายุประมาณสี่สิบกว่าแล้วจะห้าสิบแล้ว ก็ถือว่าอายุเยอะแล้วแหละ แต่ว่าแม่ฉันน่ะไม่ชอบแต่งตัวแก่ๆ แม่ฉันชอบแต่งตัววัยรุ่น เธอน่ะก็เลยใส่ชุดแม่ฉันได้ไง เอางี้เรากลับคอนโดกันดีกว่าไหม ฉันว่ามันจะมืดแล้วแหละนะ เรากลับกันดีกว่าไป อะนี่บีเวอร์นี่ยินเสียงอะไรไหมอะเสียงเหมือนใครมากดกริ่งเลยอะฮะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เออ แม่มางั้นเหรอ บีเวอร์ บีเวอร์ลูก ทำไมถึงไม่ลงมาเปิดประตูสักทีเนี่ย บีเวอร์ แม่แน่เลยอะแม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แม่มาจริงด้วยอะเอ้าไหนบอกว่าแม่ไปเที่ยวไง เออเออแม่ครับ คือว่ายังไงครับเนี่ยแม่นี่แม่กลับมาบ้านเหรอครับเนี่ย ก็ใช่น่ะสิ แม่น่ะไปเที่ยวกลับมาแล้ว แต่พอดีว่ามันมีปัญหานิดหน่อยอะแม่ก็เลยต้องกลับมาก่อน นี่ แม่เข้าบ้านได้หรือยัง อ้าวประตูไม่ได้ล็อกนี่ เออ นี่ทำไมถึงลงมาเปิดประตูช้าจังฮะบีเวอร์ ช้าเกินไปนะ เฮ้ย คนยิ่งเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวแม่ขอไปอาบน้ำแล้วกัน เออแม่ครับ แม่ เดี๋ยวเพิ่งไปครับแม่ เดี๋ยว เออเอาอะไรล่ะ ฮะ มีอะไรบีเวอร์ หรือว่าลูกมีเรื่องจะคุยกับแม่งั้นเหรอ เออแม่ครับ พอดีว่าผมผมพาเพื่อนมาบ้านนะครับ ถ้าถ้าเกิดแม่เจอ เจอเพื่อนผมไม่ต้องตกใจนะครับ หา ลูกพาเพื่อนมาบ้านอย่างนั้นเหรอ แล้วพามาเยอะหรือเปล่าล่ะ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ก็แล้วแต่ลูกเลยแล้วกันนะ จะทำอะไรก็ทำ ส่วนแม่จะไปพักผ่อนก่อน เที่ยวมาเหนื่อยๆเนี่ย เฮ้ย ง่วงก็ง่วง ถ้าเกิดแม่รู้ว่าลูลี่เป็นคนใช้มาก่อน แม่จะให้ฉันคบกับลูลี่หรือเปล่านะ อง่วงมากเลยฉันว่าฉันไปอาบน้ำดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ฮะ เออนี่เธอเธอเป็นใครเนี่ยฮะฮะแล้วคุณเป็นใครอะคะเข้ามาในบ้านนี้ได้ไงอะเดี๋ยวนะฉันน่ะต้องเป็นฝ่ายถามเธอสิว่าเธอเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ นี่เธอเป็นใคร อ๋อเพื่อนลูกฉันหรือเปล่าเนี่ยแม่ครับแม่ครับแม่โอ้ เนี่ยนี่คือเพื่อนผมที่ผมบอกไงอ๋อนี่คือเพื่อนลูกเหรอโอเคแม่ก็นึกว่าใครมานั่งอยู่ในบ้านฮะก็แล้วแต่ละกันนะอยากทำอะไรก็ทำว่าแต่เพื่อนหรือแฟนเอาดีๆฮะบีเวอร์อย่ามาโกหกแม่นะปกติลูกไม่มีเพื่อนผู้หญิงนี่เป็นแฟนหรือเปล่าเนี่ยเออจะบอกว่าไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่ใช่แฟนครับคือเพื่อนครับเพื่อนจริงๆยังไม่ใช่แฟนแสดงว่าอนาคตอาจจะเป็นแฟนใช่ไหม อ่ะโอเคฉันไม่ว่าหรอกนะถ้าพวกเธอจะเป็นแฟนกันนี่ออกไปข้างนอกกันได้ไหมเดี๋ยวแม่เนี่ยจะนอนแล้วแต่ว่าขอไปอาบน้ำก่อนจะทำอะไรก็ทำนะบีเวอร์บีเวอร์นั่นแม่นายเหรอเออคือจะบอกว่าใช่นั่นน่ะแม่ฉันเองที่ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้แหละนั่นน่ะแม่ฉันโหจะบอกว่าแม่นายน่ะยังดูสาวอยู่เลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะอายุห้าสิบแล้วฉันว่างั้นเอางี้ดีกว่านะฉันว่าพวกเราอะกลับกันดีกว่าไหมบีเวอร์เพราะว่าแม่นายจะได้พักผ่อนเออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเรากลับกันดีกว่านะแม่ฉันจะได้พักผ่อนฉันก็ไม่คิดนะว่าแม่ฉันจะกลับมาไวขนาดนี้นี่บีเวอร์นายดูเหมือนกับว่านายนายกลัวแม่นายนะหรือว่าแม่นายไม่ชอบให้เพื่อนมาบ้านเหรอเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นแม่ฉันไม่ได้ไม่ชอบแต่ว่าเออฉันแค่เกรงใจแม่น่ะแต่ว่าตอนนี้แม่ฉันกลับมาแล้วงั้นเราก็กลับไปที่คอนโดแล้วกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวฉันไปบอกแม่ฉันก่อนนะว่าฉันจะกลับแล้วแต่ก็แปลกๆนะนายดูเหมือนกลัวแม่นายยังไงก็ไม่รู้แม่ครับแม่งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับอ้าวทำไมรีบกลับล่ะนี่ไม่อยู่ชวนเพื่อนลูกกินข้าวก่อนเหรอตอนเนี้ยมันยังไม่ค่ำเลยนะเอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้ลูกกินกับเพื่อนลูกแล้วกันนะว่าแต่ตกลงว่าเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันบอกแม่มาซะดีนะบีเวอร์แม่อย่าถามดังดิคือผมกับลูลี่เป็นเพื่อนกันเราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่พอดีว่าผมอะเออช่วยเหลือลูลี่ไว้ตอนที่ลูลี่อะกำลังโดนโจรทำร้ายอย่างนั้นเหรอแสดงว่าลูกกับลูลี่เพิ่งรู้จักกันสินะเออว่าแต่ลูลี่เนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะฮะแล้วลูลี่ทำงานอะไรเออคือ ลูลี่ คือผมกับลูลี่รู้จักกันไม่นานนะแม่ ผมก็เลยไม่รู้ว่าลูลี่เป็นเป็นลูกใครแล้วก็ บ้านเป็นยังไง ไม่รู้เลยครับแม่เอองั้นเอางี้ดีกว่าผมว่าผมกลับเลยดีกว่านะผมอะไม่อยู่กินข้าวแล้วไปก่อนนะแม่นะแม่ได้นอนพักผ่อนไงเดี๋ยวบีเวอร์นี่ลูลี่ฉันน่ะจะทำกับข้าวให้เธอกินเธอจะกินไหมฉันจะบอกว่าฉันเคยเป็นเชฟมาก่อนนะเนี่ยฉันน่ะเลยสอนให้บีเวอร์ทำกับข้าวเป็นไงล่ะนี่แล้วบีเวอร์เคยทำกับข้าวเธอกินหรือเปล่าอ่ะอ๋อบีเวอร์เคยทำกับข้าวให้ฉันกินค่ะถึงว่าบีเวอร์ทำอาหารอร่อย ได้มาจากคุณแม่นี่เอง ก็นั่นแหละ ฉันน่ะเลยอยากทำกับข้าวให้เธอกิน ไหนๆเธอก็มาบ้านลูกชายฉันแล้ว มา เดี๋ยวฉันน่ะจะไปในครัวนะ เออคือ เออเออเออยังไงดี นี่ลูลี่ เธอต้องบอกว่าไม่ เธอบอกว่าไม่ ปฏิเสธไป ไม่กิน ไม่กิน บอกว่าไม่กิน เออคือ เอออะไรนะ กินเหรออ่าโอเค แสดงว่าเธอบอกว่าเธอจะกินใช่ไหม ได้ งั้นตามฉันไปที่ครัวแล้วกันนะ ไปนั่งรอข้างล่างกัน ส่วนฉันขอไปทำกับข้าวก่อน ตามมานะ โอ้ยลูลี่ ฉันบอกเธอว่าไม่กิน ฉันส่ายหัวอยู่ อ้าว ก็ฉันได้ยินว่ากินคำเดียวนี่ แล้วที่ฉันเห็นนายส่ายหัว ก็นึกว่านายบอกว่าห้ามปฏิเสธ อ้าว จะไปรู้เหรอ แล้วแม่นายก็ได้ยินไปแล้วด้วยอะว่าว่าฉันจะกินข้าว ทำไงล่ะคราวเนี้ย เออ ไม่เป็นไรอะเราก็กินข้าวแล้วกันนะ เพราะว่าแม่ฉันน่ะทำกับข้าวอร่อย แม่ฉันน่ะเคยเป็นเชฟมาก่อน ฉันน่ะเลยทำกับข้าวเป็นไง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เธอก็ลองกินฝีมือแม่ฉันดูนะ มาเร็วไปรอข้างล่างกัน ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองหรอก บีเวอร์ นายน่ะกลัวแม่นายมาก สงสัยว่าแม่บีเวอร์จะดุน่าดู เอ๊ะในตู้เย็นนี่คือมีของอะไรให้ทำหรือเปล่านะ ฉันก็ไม่ได้ไปตลาดมาซะนานเลย ไหนดูซิ อืม อ๋อก็ยังมีพวกหมูอยู่นะ งั้นทำสเต็กให้กินก็แล้วกัน โอเคทำสเต็กแล้วกันนะ อ่ะ อ้าว นี่ โอ้โห ลงมานั่งกันไวมาก แสดงว่าหิวกันใช่ไหมเนี่ย อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ขอไปทำแป๊บเดียว ไม่นานหรอก รอแป๊บหนึ่ง นี่บีเวอร์ แม่นายดูเป็นคนใจดีเหมือนกันนะ แถมทำอาหารเก่งด้วยอะ่ะ เออ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะชอบแม่นายนะเนี่ย ตอนเนี้ยเธอก็ชอบแหละ แต่อย่าให้แม่ฉันโมโหก็แล้วกัน แล้วเธอก็จะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง อ้าวบีเวอร์ ยังไงเนี่ย เออถ้าเกิดแม่นายโมโห แม่นายมาแล้วจ้า อ่ะ นี่ กินกันเลยนะ สเต็กน่ะ จะบอกว่าเป็นอาหารที่ฉันถนัดมากๆเลยแหละ กินเลยสิลูลี่ อ๋อ โอเคค่ะคุณแม่ หูยน่ากินมากเลยอะเออ นี่ลูลี่ แล้วสรุปว่าเธอเนี่ยมารู้จักกับบีเวอร์ได้ยังไงเนี่ย อ๋อ คือว่าบีเวอร์ช่วยฉันไว้นะคะ พอดีว่าฉัน เออฉันมีปัญหากับทางบ้านนิดหน่อยอะค่ะ ฉันก็เลยเออออกมาจากบ้าน แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืน ในระหว่างทางที่ฉันเดินอยู่ ตอนนั้นมันมืดมากเลยค่ะ มันมีโจรมาค่ะ เหมือนกับว่ามันจะมาขโมยเงินฉัน แต่ว่าตอนนั้นฉันก็ไม่มีเงินติดตัวสักบาทหรอก แต่พอดีว่าบีเวอร์ขับรถผ่านมา แล้วบีเวอร์ก็ได้ช่วยฉันไว้จากโจร แล้วเราก็รู้จักกันตั้งแต่นั้นมาค่ะ อ๋อ เรื่องราวเป็นแบบนี้สินะ อ่ะ โอเค แล้วลูลี่ ครอบครัวเธอเป็นยังไงล่ะหืแล้วเธอทำอาชีพอะไร ทำงานอะไร อ๋อ พอดีว่าฉันน่ะทำงานเป็นคน เออ คือว่าลูลี่ ลูลี่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ คือ ลูลี่มีมีร้านขายขนมเป็นของตัวเองอ้าวเหรอนี่งั้นแปลว่าเธอก็ทำขนมเป็นสิจริงปะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ฉันก็อยากไปร้านเธอนะร้านเธออยู่ตรงไหนเนี่ยนี่บีเวอร์อะไรของนายอะฉันไม่ได้ทำธุรกิจเปิดร้านขายขนมนะเออน่ะเธอน่ะเล่นตามฉันไปก่อนเธออย่าบอกว่าเธอเป็นคนใช้นะไม่งั้นแล้วก็เหตุการณ์มันจะเปลี่ยนเลยแหละอ้าวยังไงล่ะร้านอยู่ตรงไหนเผื่อว่าฉันจะได้ไปอุดหนุนเธอเออดีนะรู้จักทำธุรกิจเป็นของตัวเองเฮ้อก็ยังชั่วหน่อยที่บีเวอร์คบกับเพื่อนที่ฐานะเท่าเทียมกันอุ๊ยฉันลืมไปว่าฉันต้มน้ำไว้เฮ้ยเดือดแล้วมั้งบีเวอร์เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมต้องโกหกแม่นายด้วยอย่าบอกนะว่าแม่นายไม่ชอบคนจนน่ะอืมใช่แม่ฉันรังเกียจคนจนแม่ฉันชอบคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันมันมีคนแบบนี้จริงๆในโลกด้วยเหรอเนี่ยรังเกียจคนจนเนี่ยเฮ้ยนี่มันสมัยไหนแล้วนะอ่ะจะกลับกันแล้วใช่ไหมงั้นก็โอเคขับรถกลับดีๆนะบีเวอร์ครับแม่เออถ้าผมถึงบ้านแล้วผมจะโทรบอกนะครับไปลูลี่กลับกันดีกว่ามาตามฉันมาเออคุณแม่คะงั้นงั้นฉันกลับก่อนนะคะเออไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวสิจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยฉันยิ่งไม่ชอบการโกหกด้วยอะแต่ฉันก็ต้องโกหกถ้าเกิดเธอมาชอบลูกชายฉันจริงๆแล้วก็ฉันขอให้เธอจริงใจกับลูกชายฉันเข้าใจไหมอย่ามาหลอกลูกชายฉันล่ะลูกชายฉันน่ะยิ่งไม่ทันคนอยู่ด้วยเออคือฉันเป็นเพื่อนกับบีเวอร์นะคะเราไม่ได้เป็นอะไรกันเราไม่ใช่แฟนกันค่ะก็นั่นแหละฉันบอกไว้ก่อนจะไปรู้เหรอวันข้างหน้าจะเป็นแฟนกันก็ได้แต่ก็ดีนะที่เธอน่ะฐานะเท่าเทียมกับลูกชายฉันการทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็ถือว่าพอมีตังค์อยู่ฮะฉันก็เบาใจเรื่องนี้แหละอ่ะกลับได้แล้วถ้าเกิดอยากจะมาบ้านนี้อีกแล้วก็ก็มาได้นะลูลี่เออโอเคค่ะคุณแม่เออโอเคค่ะเอองั้นฉันไปก่อนนะคะเออไปก่อนนะผมไปก่อนนะครับแม่เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับไปก่อนนะขับดีๆนะบีเวอร์ครับแม่ผมไปก่อนนะนี่บีเวอร์ฉันไม่สบายใจเลยอะที่โกหกแม่นายแบบนั้นฉันก็จะบอกว่าฉันก็ไม่สบายใจเหมือนกันแหละแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่ฉันจะมีแฟนแม่ฉันต้องคอยเข้ามาบงการตลอดฉันเลยคิดว่าฉันกับเธอเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะบีเวอร์แล้วฉันกับนายไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่เออจริงด้วยเนาะเออเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่นางั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วเนาะดีแล้วเอ้ายังอีกก็เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่เอออะไรของนายเนี่ยเออนั่นแหละก็ก็เพื่อนกันไงฉันพูดผิดไม่ได้ไงเฮ้ยนายนี่พูดจาสับสนนะอะไรของนายก็ไม่รู้มินนี่ก็ไปไหนก็ไม่รู้ทำไมทุกคนคือแบบว่าเหมือนทิ้งฉันไปหมดเลยอะลูลี่ก็ตามหาไม่เจอ แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหงาไปเลยอะไม่มีใครเลยหรือไงล่ะเนี่ยเฮ้ยนี่บีเวอร์นายจอดทำไมอะยังไม่ถึงคอนโดนายเลยอ๋อพอดีว่าฉันน่ะอยากมาสูดอากาศในเมืองสักหน่อยนี่เธอลงมาดิมาแล้วเฮ้ยอารมณ์ไหนของนายเนี่ยนี่บีเวอร์ฉันจะบอกว่าฉันไม่อยากโกหกแม่นายนะ นายควรไปบอกความจริงกับแม่นายแล้วอย่างหนึ่งคือฉันว่าฉันน่ะจะกลับไปหาเจ้านายฉันอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะไหนตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่อยากกลับไปแล้วตอนแรกฉันคิดว่าฉันน่ะเป็นตัวปัญหาทำให้เจ้านายฉันเจอแต่เรื่องมากมายแต่ว่าตอนเนี้ยฉันคิดว่าฉันคิดผิดฉันอยากกลับไปหาเจ้านายฉันอ้าวแล้วแบบนี้เราจะได้เจอกันหรือเปล่าล่ะลูลี่ นี่ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ นี่ฉันไม่อยากให้เธอไปนะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะบีเวอร์เราเป็นแค่เพื่อนกัน ถ้าเกิดฉันเป็นแฟนกับนายก็ว่าไปอย่างดีแต่เนี้ยเราเป็นแค่เพื่อนกันเดี๋ยวฉันก็มาหานายบ้างแหละฉันขอโทษนายด้วยนะ ที่บอกกับนายว่าตอนแรกฉันจะไม่กลับไปหาเจ้านายฉันแล้วถ้ามันเป็นการตัดสินใจของเธอก็แล้วแต่ละกันถ้าเธออยากจะกลับไปก็แล้วแต่เธอละกันนะลูลี่ฉันน่ะก็คงไม่ห้ามเธอหรอก เอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นมันเหมือนลูลี่เลยอะ ลูลี่หรือเปล่านะลูลี่ลูลี่เสียงเหมือนเจ้านายเลยฮะเอ๊ะเจ้านาย เจ้านายคะเจ้านายลูลี่ค่ะลูลี่เองเจ้านายเฮ้ยเจ้านายเฮ้ยเจอเจ้านายแล้ว <laughs> เจ้านายเจ้านายเฮ้ย <laughs> เจ้านายลูลี่นี่เธอหายไปไหนมาฉันตามหาเธอทั่วเมืองเลยนะเจ้านายคะลูลี่ขอโทษลูลี่ขอโทษ <laughs> เจ้านายลูลี่ขอโทษนะลูลี่ตอนแรกลูลี่ว่าจะไม่กลับมาหาเจ้านายเพราะลูลี่คิดว่าลูลี่เป็นต้นเหตุทำให้เจ้านายมีแต่ปัญหา อ๋อไม่เป็นไรลูลี่ไม่เป็นไรตอนนี้เรากลับมาหากันแล้วนะว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะอ๋อผู้ชายคนนั้นก็คือ เอาละทุกคนจะบอกว่าในตอนนี้นะคะลูลี่เนี่ยก็ได้เจอกับแม่ของบีเวอร์แต่ดูเหมือนกับว่าแม่ของบีเวอร์เนี่ยจะไม่ชอบคนจนนะเพราะแม่ของบีเวอร์รวยมากๆเลยกลายเป็นว่ารังเกียจคนจนไปเลยทำให้บีเวอร์เนี่ยต้องโกหกแม่ตัวเองว่าลูลี่มีฐานะร่ำรวยนั่นเองนะก็ไม่รู้ว่าเส้นทางรักนะคะของบีเวอร์แล้วก็ลูลี่มันจะสมหวังหรือเปล่าเนี่ยและลูลี่เนี่ยได้เจอกับนิวแล้วโอ้โหเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อะไรนั่นน่ะเออผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นคือเจ้านายของลูลี่เหรอถ้าแบบนี้ลูลี่ก็ต้องกลับไปอยู่กับเจ้านายแน่ๆเลย เฮ้ยลูลี่ฉันจะบอกว่าฉัน ฉันชอบเธอนะ